โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็ได้คันหายากมาอีก1คันนะครับผม2คัน2คัน2คัน ก็คือ9ฟุตกับ10ฟุตนะครับเป็นคันหายากล็อตน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม เป็นคันเช็คสเปียร์นะครับ Y Series นะครับผมตัวนี้จะเป็นคันสปิว นะครับผมคัน UL คันตกปลาขนาด2-3 โลก็ตกได้นะเขาโฆษณาว่ายกปลาได้แต่ผมไม่แนะนำให้ยกนะครับผม นะครับผมตัวนี้ในใบโปรชัวร์เขายกปลาเลยนะแต่ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ยกเลยนะครับผม นะครับเนื่องจากคันมันอ่อนจริงๆนะครับผมนะตัวนี้นะครับเช็คสเปียร์บางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับ เช็คสเปียร์ก็คือ บริษัท ผลิตคันเบ็ดบริษัทหนึ่ง นะครับผม คนนำเข้าก็คือบริษัทของคันเบิร์กเล่ของเรานี่แหละ นะครับเบิร์กเล่นะครับผมอาบูแฟนวีดเนี่ยบริษัทเดียวกันหมดเลยนะครับผมเช็คสเปียร์เนี่ยตัวนี้ Y Series นะครับผมตัวนี้จะเป็นคันที่ weight อ่อนที่สุดในรุ่นนะครับผม นะครับผม ตัวนี้จะมีขนาด9ฟุตนะครับผมเป็น spinning นะครับ9ฟุตนะครับผม weight ของเขาก็คือ ML ก็คือขนาดสายที่แนะนำก็คือ 6-12 ปอนด์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นคัน spinning 2ท่อนต่อกลางนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะครับผม 6-12 ปอนด์นะฮะก็คือ weight อ่อนอ่อนสุดเลยนะครับผม แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับผม ถ้ามาเจอไอตัว10ฟุตแต่ตัวนี้ไม่ใช่10ฟุตธรรมดานะครับผม เป็น 10.6 ฟุตนะครับผมเกือบเกือบ11เลยนะ10ฟุตครึ่งเลยนะครับผมตัวนี้ weight ของเขาโหดกว่าอีกนะครับผม 4-10 ปอนด์ นะครับผม ก็คืออ่อนกว่าอีกนะครับผม นะครับอ่อนกว่าเป็น weight UL นะครับผม 3.2 เมตรนะฮะ 10.6 นะครับผม10ฟุตครึ่งนะครับผมไม่รู้จะส่งยังไงดีเนี่ย10ฟุตครึ่งด้วย นะครับผม นะครับแต่อาศัยว่าได้ยี่ห้อเขายี่ห้อดีนะครับผมเช็คสเปียร์ นะครับผมตัวนี้ blank เป็นกราไฟต์คอมโพสิตนะครับเป็น blank ผสมนะครับผม นะสีมันสีแบบคล้ายๆเป็นสีเขียวทองนะครับผมเขียวทอง นะครับผม สี blank น่าจะเป็นแบบเป็นสีเขียวทองเช็คสเปียร์ Y Series นะครับผม นะครับจับ โอ้โห จับสีได้ยากมากเลยนะครับผมเนี่ยจับโฟกัสอะไรได้ยากมากจริงๆนะครับผม นะครับผมสีของเขาค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผมนี่นะฮะนี่ นะเป็นเม็ดเลยนะครับผมเม็ดเกล็ดเงินโอ้โหค่อนข้างสวยนะครับตัดขีบด้วยทองเลยครับทองดำนะครับผม นะครับผมด้ามก๊อกนะครับผมด้ามก๊อกยังไม่ได้เคลือบนะครับผม นะครับผมตัวนี้ด้ามก๊อกยังไม่ได้เคลือบนะฮะ รีซีทก็แบบ ไม่เหมือนใครนะครับผมนี่ตัวขารองจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นะครับผมตัวนี้จะเป็นขารองนะครับผมตัวนี้จะเป็น รีซีทที่ล็อกนะครับผมด้ามก๊อกทั้งท่อนเลยนะครับผม ตูดนะครับผมตูดขันแบบนี้คล้ายๆเซนเซชันนะฮะเบิร์กเล่เซนเซชัน น่าจะผลิตต่อกันน่าจะโรงงานเดียวกันนะครับผม นะครับผม นะครับส่วนไกด์ก็โอ้โหค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผมนี่ เรียวเล็กเป็นไกด์เป็นโครงสเตนเลสวงในไม่ต้องกลัวนะครับลื่นสุดๆตกทะเลได้สบายอยู่แล้วนะครับผมมีความลื่น ไกด์ขาเดียวน้ำหนักเบาด้วยนะครับผม นะครับผม นะฮะก็มี จำนวนกี่ไกด์กันเนี่ยประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไกด์นะประมาณดูนะครับผมประมาณ12ไกด์ก็คือ weight เขาค่อนข้างอ่อนนะครับเป็น ก็คือเน้นแบบ ถ้าปลาตอดก็รู้อะว่างั้นเถอะนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวใน9ฟุตนะครับผม นะครับที่ถ้า10ฟุตครึ่ง จะอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวนะ11 ตัว 11 ตัวใน 10.6 ฟุตนะครับผม นะครับสินค้านะครับผมน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวนี้ เพราะเคยเอามาจำหน่ายรอบนึงแล้วแล้วก็หมดไปนะครับผมอันนี้ไม่รู้ไปเจอผมไปเจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้ อย่างละ50คันนะครับผมได้มานะครับผม ก็ราคาก็1,100 1,200นะครับ1,200กับ1,300ในรุ่น10ฟุตครึ่งนะครับผม นะครับปลายค่อนข้างเบานะปลายค่อนข้างเบานี่ นะครับผมสะกิดนิดเดียวนะปลาสะกิดนิดเดียวก็รู้เลยนะครับผมนี่ นะครับผมแค่ปลายสะกิดนะครับผม นะครับผม เบาจริงๆนะครับผมน้ำหนักก็น้ำหนักเบานะไม่หนักมาก นะครับผม Y Series Shakespeare นะครับผมของแท้ด้วยนะครับของแท้นะครับ บอกคำเดียวได้ของแท้นะครับของแท้นะครับผม เคยเห็นเชคสเปียร์ของเทียมมาแล้วนะครับผม ของจีนนะครับของจีนอันนี้ไม่มีบริษัทนำเข้า นะครับผมของจีนนั้นของถูกจริงๆอันนี้มีบริษัทนำเข้านี่บริษัทนำเข้านะครับผม Tackle Master นะครับผมนี่ไว้สำหรับตกปลานะครับผมไว้อย่างอื่นคงไม่ได้ไปตากผ้าเขาคงไม่ได้ นะครับผมก็เนี่ยนะครับผม Tackle Master กับบริษัทนำเข้าของบริษัท Berkley Abu Fenwick อะไรต่างๆนะครับผมเพนเนี่ยนะครับผม Tackle Master แท้ๆเลยนะครับ คัน Berkley คัน Fenwick เนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยนะครับผม นะครับสินค้าก็เข้ามาแค่อย่างละ50คันเพราะได้มาแค่อย่างละ50คัน นะครับผมแต่ถูกใจก็คือสีแบงค์หนึ่งละนะครับผมโครงไกด์เนี่ยค่อนข้างบางนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมเป็นสแตนเลสด้วยนะครับผมไม่ต้องกลัวมันกัดนะครับผม นะครับผมตัดคลิปด้วยนะครับผมตัดคลิปค่อนข้างสวย นะครับผม จะมีตรงนี้เนี่ยจะเห็นริ้วกันไหม นี่เห็นไหม ตรงนี้คือการเสริมแรงนะครับผมไม่ใช่ตำหนินะครับผม การเสริมแรงของท่อนปลายตรงนี้เนี่ยเขาจะเสริมแรงกัน ก็คือเขาจะพันผ้าตรงนี้จะหนากว่าปกติ นะครับเป็นผ้ากาไฟจะหนากว่าปกติ นะครับผมเนี่ยตรงนี้มันจะมีทุกคันแหละครับนะครับผมไม่ใช่ตำหนินะครับผม นะฮะตรงนี้อันนี้ก็คือกล้องพอดีมันเห็นชัดเลยนะครับผมนะครับผมตัวนี้จะเห็นชัด เนี่ยจะมีรอยอยู่ก็คือเป็นการเสริมแรงให้หนาขึ้นเวลารับกับรอยต่อของชุดปลายคันนะฮะ ชุดปลายคันตรงเนี้ย นะครับผม ชุดปลายคันตรงเนี้ยมันจะได้รับแรงได้เพิ่มขึ้นนะครับผม จะได้คันจะได้ไม่หักตรงข้อ นะครับผมเนี่ยมันจะเห็นอยู่นะครับเนี่ยเห็นอยู่นะครับผม นะครับก็สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม ก็สามารถสั่งได้เลยนะจะโทรสั่งก็ได้นะฮะ พยายามจะรีบลงให้นะครับสำหรับลูกค้า YouTube นะครับผม นะครับลูกค้า YouTube ก็คือคนที่ไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่นไลน์อะไรต่างๆนะผมจะรีบลงให้ก่อนเพื่อจะได้ขายก่อนนะครับผม นะครับใครอยากได้ปลาแบบปลายสายแบบไวๆปลาตอดนิดเดียวก็ วัดได้เลย นะครับผมจะไปใช้ 15-30 ปลาก็ไม่เข้าสักทีเดี๋ยวนี้มันต้องเล่นสายเล็กๆกัน สายที่แนะนำก็ตามสเปคของคันนะถ้าเกิดมันเกินกำหนดเกินที่มันบอกมันก็มีโอกาสที่จะหักได้สูงมาก นะครับ6 ถึง 10 ถึง 12 ปอนด์เนี่ยเราก็เขาให้ใช้สายแค่6 ถึง 12 ปอนด์เพราะว่าเขาเทสมาแล้วนะครับผม นะครับแต่ให้ดีที่สุดก็คือเล่นที่กึ่งกลาง ก็คือประมาณ10 ปอนด์เนี่ย10 ปอนด์เนี่ย8 ปอนด์ถึง 10 ปอนด์เนี่ยกำลังสวยเลย นะครับผมอย่างตัวนี้ก็4 ถึง 10 ปอนด์นะครับผมก็เล่นประมาณ6 ถึง 8 ปอนด์ก็ได้ แต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่มีใครเล่นนะส่วนมากจะประมาณ10 ถึง 12 กันทั้งนั้นเพราะสาย4 ปอนด์หาซื้อยาก นะฮะแต่ที่ร้านมี <laughs> นะสนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผม นะเฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรหรือเบอร์โทรก็ 088126 100 ยังไม่เปลี่ยนเบอร์ นะครับผมยังไม่เปลี่ยนเบอร์ ยังหาเบอร์ได้อยู่แต่ก็คือบางทีผมโทรไปอาจจะใช้อีกเบอร์นึงโทรแล้วนะครับผม บางทีแต่ก็คือพยายามนั่นนะฮะเสียงเนี้ย นะครับผมชัดเจนแน่นอนไม่มีแอดมินนะครับผมที่ร้านไม่มีแอดมินผมรับสายโทรคนเดียว รับเองโทรเองนะครับฟังเสียงนี้ใช่แน่นอนของผมเอง ถ้าโทรแล้วไม่ใช่เสียงนี้ ก็อาจจะเป็นเจนะ <laughs> แต่ก็คือก็พยายามจะโอนสายมาให้ผมเนี่ยนะครับผมบางทีถ้าเจอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์ผมก็ นะครับผมก็พยายามก็นั่นนะฮะฟังเสียงเนี้ยชัดเจนเลยถ้าคำตอบอะไรต่างๆก็เป็นของผมนี่แหละนะครับผมส่วนมากโดยประมาณสัก 99.99 จะเป็นผมรับสายทั้งหมด นะครับผมไม่ใช่ไม่มีเสียงอื่นไม่ต้องไปบอกเลยนะครับบอกว่า เป็นแอดมินจากร้านพาณิชย์พันธ์อะไรต่างๆก็ไม่มีเพราะผมตอบเองทำเองทุกอย่างแพ็คเองคนเดียวหมดปวดหัว <laughs> นะครับผมก็ออเดอร์ก็เยอะจริงๆนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ใช้ความมั่นใจ กันต่างๆนี่แหละนะครับผมขายกันมานานๆนะครับผมลูกค้าเก่าๆก็มีเยอะนะครับผม จากทุกสายอาชีพดีกว่าทุก แทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับผม นะครับจะไปสายไหนก็ไปได้เลยนะครับผมจะส่งได้หมดเลย ก็สปป.ลาวก็มีนะครับผมสปป.ลาวก็ส่งไปที่หนองคายก่อนนะครับแล้วค่อยข้ามฝั่งกันต้องหาขนส่งกันนะครับผม นะครับโดยส่วนตัวก็เคยส่งอยู่เรื่อยๆนะครับผมสปป.ลาว สวัสดีด้วยนะครับผมนะครับผมก็สนใจสินค้าทักได้เลยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึง นะฮะโม้เยอะไปหน่อย นะครับผม เพิ่งจะได้มีเวลาโม้นะครับผมได้เงินหมื่นนะครับผมไม่ได้นะแต่ลูกค้าได้แล้วมาสั่งของกันสนุกเลยนะครับผม นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Shakespeare WILD SERIES นะฮะส่วนใครอยากจะได้คันที่ weight ที่จะแข็งวันนี้ก็จะมี Berkley Sensation นะครับก็จะมี spin 8 spin 9 เท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะมีถ้าจะสูงกว่านี้ก็จะมี Berkley คัน Lightning Star นะครับ weight 10 20 เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ราคา 1,800 บาทนะครับผมเป็น spinning 10 weight 10 20 งานสวายงานปลานิลได้นะครับผมแต่ตัวก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง นะครับผม นะก็ลากันไปนะครับผมนะครับ จะรีบทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีอะไรก็รีบลงมานะครับผมโอเคครับผมครับสวัสดีครับ หน้ามองไม่เห็นนะฮะ ครับจริงๆครับผม